หรือยังลูก
อาจารย์เลือกเลือกเอาเองนะ สามารถยกได้
<laughs> หมดหรือยังลูก
ยังจริงต้องเอาใส่หมดนั่นแหละ ใส่หมดเลยยกมาเลย อ๋อ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
เก่งแล้ว
เก่ง
Hoffentlich เอ่ออาจารย์เอา Löffel มาไหมคะ
เอามา
เอามา น้องจะเอานี่ก็
อืม เอาปีจับจับสองอันนี้ก่อนไปอาจารย์ก่อน
โอเค อืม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 
โอ้วันนี้การฉันตกปลาไม่ใช่ตักทำนะ
อ๋อ
คงง่าย อาหารเยอะ
Moment ich muss noch หรือว่า
ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำ
อ๋ออันนี้โอกาส
อืม
แต่ที่เอ่อ พระในวัดสร้างให้ให้ออกบิณฑบาตนะก็ ใช้วัดป่าเป็นเป็นประเพณีของครูบาอาจารย์
ค่ะ
เพราะต้องทำบิณฑบาต แล้ววันนี้จะได้บุญ
เดี๋ยววัน
พิง
พิเศษเพราะว่าพระจะฉันตกบาตรไปฉันที่วัด
อ๋อ ค่ะ
ก็เฉพาะ อาหารที่โยมได้ถวายวันนี้
ที่เนี่ย อ๋อเห็นไหม
ค่ะ
ได้ได้บุญเยอะ
พระอาจารย์ขออนุญาตเวียงพิงถ่ายถ่ายรูปกับพระอาจารย์อีกรูปค่ะหนูนั่งตรงนี้ค่ะ
เรียกเรียก เรียก ว่าตุทงกับวัด
นะ
อ่าอยาก
หนูนั่งลงหรอก
ชุดดงสวัสด หนึ่งขยับไปนิดนึง
หนูขยับขยับมาข้างหน้านิดนึงหรอก
ไม่ไม่ขยับไปข้างๆอาจารย์
อ่ะ <laughs>
โอเค
โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประมาณร้อยลูก ประมาณ อาจารย์เออาจารย์เดินเอไปยังไงคะเพราะว่า เดี๋ยว